มีหลายสิ่งหลายอย่างทั่วโลกเกิดขึ้นในเวลาแค่ หนึ่ง วินาที มันเป็นเวลาช่วงสั้นๆที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสนใจ ใน หนึ่ง วินาทีมีทารกเกิดใหม่ สี่ คนบนโลกใบ ในเวลาเดียวกันมีคนตาย สอง คนและมด สองแสน ตัวฟักออกจากไข่ ใน หนึ่ง วินาทีจะมีการบริโภคโคคาโคล่า สองพันสองร้อย ขวด แฮมเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลด์ แปดสิบ ชิ้น และมีการบริโภคไข่ หนึ่งพันสองร้อย ใน หนึ่ง วินาทีขยะอาหาร หนึ่ง ตันจะถูกสร้างขึ้นในสหรัฐอเมริกา มีการส่งอีเมลถึง สองจุดห้า ล้านฉบับทั่วโลก และมีการคลิกบน เฟซบุ๊ก ห้าหมื่นสี่พัน ครั้ง และมีการค้นหาใน Google สาม ล้านครั้ง ใน หนึ่ง วินาทีมีการสร้างดาวใหม่ สี่พัน ดวงในอวกาศ ดาวฤกษ์ สามสิบ ดวงระเบิด และไฮโดรเจน หกสิบ ล้านตันถูกเผาในดวงอาทิตย์ โลกเดินทางในอวกาศ สามสิบ กิโลเมตร และแสงเดินทาง สองแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร เท่ากับหมุนรอบโลก เจ็ด รอบครึ่ง และเอกภพขยายตัว สามพัน กิโล และอะตอมซีเซียมสั่น เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ล้าน หกแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง ที่บนโลกน้ำ สิบหก ล้านลิตรระเหยใน หนึ่ง วินาที สายฟ้าฟาด หนึ่งร้อย ครั้ง และน้ำ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตัน ตกลงมาจากน้ำตกไนแองการา ด้วยปริมาณน้ำขนาดนี้สามารถเติมลงในสระว่ายน้ำโอลิมปิก ซึ่งมีความยาว ห้าสิบ เมตร กว้าง ยี่สิบห้า เมตร และลึก สอง เมตร ในเวลาเพียง ศูนย์จุดแปด วินาที บิล เกตส์ หนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกทำเงินได้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อวินาที บริษัทไนกี้ทำเงินได้ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่อวินาที และในขณะเดียวกันพนักงานที่โรงงานไนกี้ในเวียดนามก็ทำเงินได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง บาทต่อวินาที นอกจากนี้ยังคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายทางทหารทั่วโลกเป็นจำนวนเงินมากถึง ห้าสิบสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อย บาทต่อวินาที และชาวอเมริกันบริจาคเงิน สามแสนเก้าหมื่น บาทให้กับองค์กรการกุศล ในทุกหนึ่งวินาทีจะมีการผลิตรถยนต์นั่งส่วนบุคคลหนึ่งคัน และทีวีสี่เครื่องกำลังผลิตในโลก ยูเซนโบลวิ่ง สิบจุดสี่ เมตรต่อวินาที เสือชีต้าวิ่ง สามสิบสาม เมตร นกที่บินเร็วที่สุดที่เรียกว่านกโจรสลัดหรือฟรีเกต บินได้ หนึ่งร้อยสิบ เมตร และหอยทากคลาน หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ในหนึ่งวินาทีผึ้งกระพือปีก สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง และหัวใจของผู้คนทั่วโลกก็เต้นรัวกว่า แปดจุดสาม พันล้านครั้ง สำหรับเราเวลาหนึ่งวินาทีเป็นเวลาที่เราไม่ค่อยให้ความสนใจนัก แต่ในโลกใบนี้แค่หนึ่งวินาทีก็เป็นเวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมายมหาศาล ชีวิตไม่ยุติธรรม แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยุติธรรม นั่นก็คือการได้เวลาที่เท่า เราทุกคนมีเวลา แปดหมื่นหกพัน วินาทีต่อวันเท่าๆ บางคนใช้เวลานี้อย่างมีประโยชน์ และบางคนก็ใช้งานแบบไร้ค่า ขอให้ทุกท่านมีความสุขทุกวินาที และประสบความสำเร็จในปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะ